ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟอุตรดิตถ์นะครับ เยื้องๆแบงค์ธนชาตินะครับก็นี้ร้านก๋วยเตี๋ยวซามเซียน สองห้าสามสองนะครับ ก็ มีเกียรติบัตรนะฮะผู้ว่าชัดชวนชิมด้วยนะ แล้วก็ ยกขโยงหกโมงเช้า นะฮะก็ นี่ครับผมเห็นมีป้ายเขาบอกว่า ซามเซียนตุ๋นไก่ตุ๋นนะครับเกาเหลาผมก็เลยลองสั่งมาดูครับราคามีได้สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า มีขนมจีบด้วยนะครับเขาบอกว่าเป็น ซี่โครงหมูกับเอ็นหรืออะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็สั่งเส้นหมี่ขาวครับ อันนี้มีอะไรทอดๆก็ไม่รู้นะอ๋อเห็ดทอด ที่นี่เขามี ไฮไลท์ของเขานะครับมีเห็ดทอดด้วย อืมอร่อยครับเห็ดทอดอร่อย มีหน้าเขามีป้ายว่าเกาเหลาเห็ดทอดด้วย มันเป็นเครื่องเคียงก๋วยเตี๋ยวที่น่าสนใจนะ นี่ครับกระดูก อืม แล้วก็มีเห็ดธรรมดา อืมแสดงว่าน้ำซุปต้องมีรสเห็ดอยู่ป่ะ ชิมน้ำครับ อืมน้ำมีลักษณะนิ่มนวล แล้วก็ มันไม่ใช่รส เอ่อต้มหัวไชเท้าน้ำตาลกรวดแบบร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไป มันมีรสสดชื่นอะไรบางอย่าง เขามีปรุงรสเผ็ดมาจางๆแล้วนะ นี่ซี่โครง นี่เห็ดครับ ก็มีผักชีโรย มันไม่ใช่ผักชีครับเหมือนกับคล้ายๆขึ้นช่าย นะฮะก็ ชิมดูครับ อืม รสก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ ไม่ได้เป็นแบบร้านอื่นนะเป็นลักษณะเฉพาะของเขา โอ้เครื่องปรุงนี่น่าสนใจ
บะหมี่อะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวชาม
ผมกำลังงงครับอันนี้น้ำปลาอันนี้น้ำตาล อันนี้พริกเผา อันนี้พริกแห้ง อันนี้พริกน้ำส้ม อันนี้เมื่อกี้ที่ผมทำช้อนเขาร่วง
อันนี้อะไรพี่
นี่อะไร อ๋อเป็นพริกน้ำส้มแบบเข้มข้นนะครับเป็นพริกน้ำส้มแบบเข้มข้น อืม มีสามอย่างนะ
ผมเอาบะหมี่
ให้เลือก
ร้านชามเซียนมันคืออะไรอะพี่
นะมีคนเข้ามาแล้วก็ถามซามเซียนคืออะไรนะฮะก็คือ ประมาณซี่โครงหมูครับ
มีขนมจีบด้วยเหรอ จ้ะ
อืม อร่อย เป็นซุปที่มีลักษณะเฉพาะตัว
ข้าวอะไร
อืม อืมครับซี่โครง รสชาติจะออกจืดๆนะถ้าใครชอบแบบทานจืด
กรอบหมดแล้วค่ะเหลือไก่กับหมูแดงค่ะ
พริกเผาก็มี อืม จะออกหวานนิดนึง ไม่มากครับไม่มาก หอมดีครับ นี่ก็ถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูนะครับผมมารอรถไฟอยู่ อุตรดิตถ์นะฮะก็ อันนี้ก็เป็นทางเลือกครับเดินอยู่ ใกล้สถานีรถไฟนะครับ คือเวลาผมแนะนำร้านอะไรนี้คือ บังเอิญว่าได้ผ่านทางไปกินนะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ตั้งใจไปกินก็คือผ่านทางมา แล้วก็น่าจะเป็นร้านที่เหมาะสมลงตัวในจังหวะนั้นโอกาสนั้นนะครับ ในสถานที่นั้นนะ วันนี้น้ำก็จะปรุงมารสจืด รสเค็งๆถ้าอยากให้ เข้มข้นแซ่บเขาก็มีอาวุธให้ครบ นะครับ จะออกเปรี้ยวจะออกเผ็ดจะออกอะไรเนี่ยเต็มที่มาก เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม